สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เราสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะฮะซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับอยากสดชื่นตลอดการดูฟุตบอลเนี่ยก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับช่วงสงกรานต์แบบนี้นี่แนะนำเลยฮะสดชื่นแน่นอนแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับ Hybrid Empower Your Journey พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ครับยกระดับความคุ้มค่าและท้าทายครับราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขับฟรีอีกเก้าสิบวันนะครับหรือผ่อนสูงสุดนานถึงเก้าสิบเก้าเดือนครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเมษายนนี้ก็ไปดูรายละเอียดหรือว่ารถยนต์ตัวจริงกันได้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับก็ก่อนจะไปติดตามข่าวไปว่ากันถึง Premier League เมื่อวานนี้โอ้โหมีดราม่านะครับสามคู่นี้เจ้าถิ่นแพ้หมดเลยนะฮะไล่แต่เวสต์แฮมแพ้ให้กับฟูแล่มแล้วก็ตามมาด้วยลิเวอร์พูลแพ้พาเลสคู่ดึกอาร์เซนอลครับแทนที่จะชนะเพื่อเป็นจ่าฝูงก็ดันไปแพ้คาบ้านโอ้ไม่น่าเชื่อฮะแพ้กับวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อสองก็เลยทำให้ แมนซิตี้ครับอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยฮะก็เป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยเดี๋ยวจะลงเล่นกันในค่ำคืนนี้นะครับเวลาตีสองนะครับ ข่าวที่น่าสนใจฮะมีอะไรกันบ้างเริ่มที่แกรมไบลี่ครับตีไว้เป็นลือได้เลยบอกว่าเชลซีเนี่ยนะฮะมีตัวแทนสโมสรไปดูเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อไปติดตามฟอร์มการเล่นของเทิร์นคูปไมเนอร์ครับมิดฟิลด์ของอตาลันตา ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานบอกว่า นะฮะ ก็บาร์เซโลนาของชาบี้เนี่ยไม่เสียประตูเลยจากหกเกมหลัง นะฮะเมื่อพวกเขาใช้เปากูบาซี่กองหลังวัยสิบเจ็ดปีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็กลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมขึ้นมาเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็มีข่าว เกี่ยวกับดานิโอโมซึ่งมีข่าวกับเชลซีอยู่นิดนึงนะฮะเขาบอกว่าแมนซิตี้มีคู่แข่งครับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็จับตาดูโอโมเช่นกันนะฮะแมนยูไนเต็ดและเชลซีด้วยอย่างไรก็ตามทั้งสองสโมสรอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่เนื่องจากความไม่สมดุลของพวกเขานะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับก็หลังจากลิเวอร์พูลแพ้นะครับข่าวบอกว่าสถิติไม่แพ้ใครสิบสามเกมของลิเวอร์พูลในการเจอกับคริสตัลพาเลซใน Premier League เนี่ยสิ้นสุดลงแล้วนะครับนี่เป็นชัยชนะครั้งแรกของพาเลซที่แอนฟิลด์นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มี เอ่อเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะจำกองหลังที่ชื่อว่าชาเวียเอ็มบูยัมบ้าได้ไหมครับเคยอยู่กับเชลซีนะครับแล้วก็ตอนนั้นคาดการณ์ว่าจะขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แต่สุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าหลังจากเงียบไปนานครับตอนนี้ผมพูดได้แล้วครับว่าทำไมผมถึงหายไประหว่างการตรวจร่างกายประจำปีผมตรวจเจอว่าผมมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งนี่ทำให้ผมประหลาดใจมากเพราะผมไม่รู้สึกเลยว่าสุขภาพผมมีอะไรแปลกไปหลังจากตรวจเจอเนี่ยผมได้ทำการตรวจอีกเยอะมากนี่คือเหตุผลว่าผมทำไมถึงแทบไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้โดยทีมแพทย์สโมสรโฟเลนดัมและตัวผมได้ตัดสินใจร่วมกันว่าผมจะติดเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้านะครับ ฝังไว้ใต้ผิวหนังเพื่อเอาไว้ป้องกัน เป็นหลักเลยช่วงแรกของการพักฟื้นสภาพร่างกายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วและผมได้เริ่มซ้อมด้วยตัวเองผมจะทุ่มเทและพยายามกลับไปเล่นให้กับโวเลนดัม และมั่นใจว่าผมจะกลับไปสู่ทีมในฤดูกาลนี้นะครับถ้าใครจำกันได้คนนี้เป็นกองหลังถ้าจำไม่ผิดมาจากบาร์เซโลนาแล้วเหมือนกำลังจะรุ่งกับเชลซีเลยสุดท้ายเชลซีปล่อยตัวออกไปนะครับซึ่งเรื่องของหัวใจเนี่ยล่าสุดเมื่อคืนนี้เกมอูดิเนเซ่กับโรม่าเนี่ยก็ต้องยกเลิกนะครับเพราะว่าอีวานเอนดิก้าอดีตกองหลังแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยล้มลงในสนามนะครับก็คาดว่าน่าจะมีอาการเรื่องของหัวใจด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยไม่ได้ซ้อมกับเชลซีเพราะเขามีอาการอักเสบบริเวณกล้ามเนื้อขาหนีบ เขาไม่ได้มีอาการกล้ามเนื้อตึงหรือบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ แต่มีโอกาสที่จะถูกพักในเกมกับเอเวอร์ตันเพื่อมีสภาพร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของท็อดโบลี่ครับบอกว่าสโมสรเนี่ยจะทำการ ทำให้ความสมดุลเนี่ยสำเร็จในสนามไปพร้อมกับข้อบังคับทางการเงินต่างๆของยูฟ่าและกฎการเงินของ Premier League ไปพร้อมกันโดยสโมสรได้ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และหวังว่าจะทำต่อไปในอนาคต ขณะเดียวกันไซมอนฟิลิปครับนักข่าวสายเชลซีมมีบอกว่าเอ็ดดี้ฮาวครับผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลอาจจะถูกพิจารณาถ้าหากโปเชติโน่ถูกปลดหรือตัดสินใจลาออกนะครับก็เป็นสื่อเดียวที่รายงานนะครับเพราะฉะนั้นตีไว้เป็นลือได้เลยนอกจากนี้ไซมอนฟิลิปก็ยังบอกว่ารายชื่อตัวเลือกของเชลซีในตอนนี้ประกอบด้วยเอ็ดดี้ฮาวครับโทมัสแฟรงค์โรเบโตเดแชบี้รวมถึงอาร์เนสล็อต ชาบี้รูเบนอโมริมแล้วก็ชาบี้อลองโซนะครับแหมสองรายชื่อหลังนี่เขาเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะอโมริมก็บอกไม่อยากพูดถึงข่าวลือนะฮะส่วนอลองโซก็บอกทำเลเวอร์ต่อแสดงว่านักข่าวไซมอนฟิลิปนี่อาจจะไม่ได้ตามนะฮะ ขณะเดียวกันมาพูดถึงความยอดเยี่ยมของฟลอเรียนเวียตครับเมื่อวานนี้ทำประตูได้แล้วก็ทำแฮตทริกได้ในหน้าที่น่าอัศจรรย์มากในเกมเลเวอร์ถล่มเบรเมนห้าประตูต่อศูนย์ก็มีสถิตินะฮะสิบเอ็ดประตูสิบแอสซิสต์นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเป็นนักเตะพรสวรรค์ชั้นยอดเลยนะครับแต่ถ้ารวมทุกรายการเนี่ยสิบเจ็ดประตูสิบแปดแอสซิสต์ในทุกรายการเป็นฤดูกาลที่มหัศจรรย์แล้วก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอันนี้เป็นข้อมูลจากฟาบิโซโรมาโน่นะครับ ขณะเดียวกันอื่นๆก็มีข่าวว่าอินเตอร์สนใจจะเซ็นกับอารอนวันบิซาก้ากองหลังของแมนยูไนเต็ดหากดาเซลดูฟรีย้ายออกจากทีม นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดวางแผนที่จะขายแอนโทนีในช่วงซัมเมอร์นี้และเป้าหมายสูงสุดก็คือไมเคิลโอลิเซ่ซึ่งถ้าใครจำได้นะฮะไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยมีข่าวว่าเชลซีเคยให้ความสนใจด้วยขณะเดียวกันครับก็เรื่องราวกุนซือของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพยายามทาบทามซีนาดีนซีดานนะครับโอ้โหเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าซีดานได้รับการติดต่อจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วดูว่าเขาสนใจบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่า ขณะที่นาเกลสมันฮันซี่ฟลิกและมูรินโญ่ก็มีโอกาสที่จะรับงานคุมทีมนี้ขณะเดียวกันก็ขอปิดท้ายด้วยการแสดงความยินดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จนะฮะยุติความยิ่งใหญ่ของไบเอิร์นมิวนิกที่เป็นแชมป์สิบเอ็ดสมัยติดต่อกันเดี๋ยวรอดูครับว่าเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลหน้ากับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็นักเตะที่ได้รับความสนใจอย่างเชเรมี่ฟริมปงอเล็กซ์กริมาลโดหรือแม้กระทั่งวิกเตอร์โบดิเฟสเนี่ยจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวสารในวันนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมครับเชลซีมี matchday ที่จะเจอกับเอเวอร์ตันค่ำคืนนี้เวลา สองนาฬิกานะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ